สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้นะคะเป็นปีใหม่ที่ผ่านมาแล้ว2วันอยากให้ทุกคนนะคะเริ่มต้นปีใหม่กับอะไรดีๆเริ่มด้วยความสุขนะคะตั้งจิตของเราให้ดีตั้งใจของเราให้ดีเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีสมาธิแล้วก็อะไรที่ตั้งใจไว้ก็ขอให้ทำได้แล้วก็ทำสำเร็จทุกอย่างทุกคนเลยค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าปีนี้นะคะท่องกันเอาไว้เลย
อืม
เราเข้ามาสู่ปีพุทธศักราช 2564 แล้ว
ปิ่นนี่มีปัญหาตลอดเลยค่ะเวลาเปลี่ยนปีใหม่ชอบเขียนพศผิด
เหรอ
จริงต้องมีสติมากเวลาจะเขียนเนี่ย64นะ64นะ64
อันนี้สำคัญนะคะหนึ่งเลยตั้งสติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สองเลยนะคะเราควรจะตั้งเป้าหมาย
อืม
เวลาที่เป็นปีใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยพี่ว่ามันจะทำให้เราเหมือน reset ตัวเองอะแล้วเราก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยปีนี้เราควรจะดีกว่าปีที่แล้วนะ
ค่ะ อือฮึ
พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แอบถามหน่อยน้องปิ่นมีเป้าหมายอะไรดีๆสำหรับปีใหม่บ้าง
เนี่ยตั้งใจไว้เลยค่ะเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยปิ่นค่อนข้างจะใช้ร่างกายเยอะเกินไปไม่ค่อยดูแลเลยต้องมุ่งมั่นนอนให้ดีทานให้ดีออกกำลังกายให้เหมือนเดิม
สำคัญเลยนอนให้ดีทานให้ดีพี่จะต้องขอก๊อปปี้น้องเลยนะอันนี้พี่ก็เป็นเหมือนน้องเลยอ่ะโอเคจูงมือกันไป
เอาค่ะเราไปด้วยกันจูงมือ ค่ะ
สำหรับพี่พี่จะดูเรื่องจิตใจ คือปีที่ผ่านมาอาจจะเศรษฐกิจ
ค่ะ
เรื่องราววุ่นๆต่างๆที่เราจะต้องดิ้นรนเนี่ยทำให้ใจเรามันวิ่งคิดเยอะแยะเยอะแยะปีนี้ก็เลยว่าจะพยายามเขาเรียกผ่อนคลายและทำใจเราเนี่ยให้มันสงบบ่อยๆคุณผู้ชมก็ต้องคิดเอาไว้นะคะว่าปีใหม่นี้ตั้งเป้าอะไรดีๆให้กับตัวเองบ้าง
อืม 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 ค่ะ
อุ๊ยพูดถึงอีกหนึ่งเป้า
เป้าไหน
ท่องเที่ยวเราก็ควรจะได้ไปท่องเที่ยวกันเนาะ
จริงด้วย
ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเราก็ได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ดีๆก็หลายที่เหมือนกัน่นะ
ใช เยอะเลยนะคะมีที่ไหนบ้างนะคะมีแม่ฟ้าหลวงเชียงรายหัวหินน่านแม่กำปองดอยสะเก็ด
ใช่ อุ้ยน้องจำแม่นแสดงว่าติดตามทุกตอน
ดูตลอดดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังค่ะ
<laughs> น่ารักจริงๆอ้าวบรรยากาศแต่ละที่จะเป็นยังไงนะคะพาคุณผู้ชมไปย้อนชมด้วยกันเลยค่ะ
น่ารักจังเลยน่ารักมาก
น้องหมิวดูสิ แล้วเราก็มาถึงนะคะแม่กำปอง
ก็คดเคี้ยวหน่อยระหว่างทางแต่พอมาถึงแล้วคุ้มค่ากับการมา
ใช่ หมู่บ้านนี้เนี่ยนะคะมันเหมือนหมู่บ้านในนิทานเลยที่เรายืนอยู่เนี่ยก็จะได้ยินเสียงลำธาร
เสียงลำธาร
น้องหมิวเนี่ยเป็นแบบน้ำตกธรรมชาติเป็นลำธารที่ไหลมาแล้วน้องรู้ไหมว่าลำธารเนี่ยเย็นๆอย่างเงี้ยไหลไปถึงตรงนู้นอ่ะใกล้ๆอ่ะมีบ่อน้ำพุร้อน
ค่ะ
น้องหมิวดูสิ
นะได้ไอร้อนเลยนะ
เนี่ยมีพลายฟองผุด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  สวยงามมากเลยอ่ะหมิวดูสง่ามากหมิว
เนาะเอาไป
สมกับมาเรามอนมาเรา
ฮะ เอามาเดา
มาเรา
มาเดา
อันนี้จะเป็นลายโบราณค่ะ เป็น
นี่
ผ้าประมาณ 10 ปีถึง20
สวยๆพี่
ปีขึ้น
อ๋อหมายถึงผ้าเก่าเหรอคะผ้าโบราณคือ20
ดำ
ปีขึ้น
ระแวงว่าจะเป็นเราเหรอ
เปล่าหมายถึงผ้า ใครมาเชียงรายก็ต้องบอกว่าต้องแวะมาร้านนี้
บรรยากาศเหมือนกับ
เป็นสวนฝรั่งเศสพี่
นี่ไงเข้าไปดูกันค่ะ
มาไปค่ะ
นอกจากจะเป็นแบบสไตล์เป็นฝรั่งเศสแล้วเนาะวิวบรรยากาศที่นี่ก็กินขาด
จริงๆแล้วเนี่ยที่เราตรงนี้นี่เป็นที่ที่โล่งเตียนหมดเลยนะคะ เราตั้งใจเอาพื้นที่ข้างในของส่วนตัวของบ้าน เอามา แบ่งปันกับ
คนทั่วไปเนาะ
คนทั่วไป
โอ้ยตายแล้ว
นะ สดชื่นนะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
สวยจัง เฮ้ยหมิวนี่ไม่ใช่ของหุ่นนะ
เนาะ หงส์สองตัวดูสิ
หง สวยมากอุ้ยนั่นน่ะเป็นชั้นๆเลยอะดอกไม้
ใช่ ทั้งข้างบนนั้นคือพระตำหนักไง
ว้าว เหมือนสวิตเซอร์แลนด์
ใช่คือเป็นเหมือนลักษณะล้านนาผสมสวิตเซอร์แลนด์
แล้วมาทุกครั้งก็รู้สึกสนุกและมีความสุขทุกครั้งเนาะโอ้
นะแล้วก็นึกถึงสมเด็จย่าด้วย
ใช่ ถ้าใครมีโอกาสก็หาเวลามาเที่ยวนะคะ
ค่ะ ทะเลสะอาดสวยมาก
น้อง อุ้ยน้องแต่งตัวอย่างนี้พี่ชอบจังเลยเวลามาทะเลเราต้องมีลุค
ใช่แต่จริงๆปกติน้องก็ไม่ได้ขนาดนี้หรอกแต่วันนี้เราจะมาเจอกูรู
อะไรกันไหนอ้าวสวัสดีครั
ที่อ้าวสวัสดีค่ะมาแล้วค่ะคุณบ๊อบ
บสวัสดีครับ
นี่
บี้
พี่บ๊อบบี้นี่มาจากหน้าปกนิตยสารแอลเลย
ค่ะ ใช่แล้วก็มีช่องเพจของตัวเองคือบ๊อบเซ
ช่องเพจ บ๊อบเซ
กำลังคุยกันเรื่องของลุคในการแต่งกายมาทะเลถาม
โอ้โหดูไม่น่าห่วงนะคะเนี่ยแต่ละคนดูไม่น่า
เหรอฮะไม่เยอะไปเหรอฮะ
เรียกว่าไม่น้อยไม่น้อย แต่ก็ไม่
พูดสุภาพจังเลย สวยจังเลยค่ะพี่น้อง
น้องหญิงของพี่
คุณพี่ชอบมากเลยค่ะเนี่ยนี่เขามีนี่ดูสิดูทางไปกลางทุ่ง่นาน่ะธรรมชาติมาก
ใช ค่ะ ธรรมชาติของภูคาซึ่งสวยงามมากนะคะแล้วก็ยังเห็นวิถีชีวิตนะคะเขาก็ยังปลูกข้าวทำเกษตรกรรมแล้วตรงนี้เนี่ยเขาเขียนว่าฮักนาน่านนาก็จะมีนามีอะไรต่างๆงดงามเลยรอบๆนี้
ซึ่งก็จะเป็นบ้านสไตล์ของทางนี้นะคะ
เรามายืนตรงนี้เพราะว่าเราชอบจุดชมวิวตรงนี้ก็สามารถมาเช็คอินได้จริงอย่างที่เขาบอกด้วยเนาะแล้วเข้าไปดูข้างบนกันไหมน้องไป
ไปค่ะ
หมิวเขาเคยมาที่นี่ก่อนเราก็ไม่บอกหมิวทำไมเคยมาที่นี่แล้วอุบทำเป็นตื่นเต้นฮือฮา
ทำไป ก็แอบมาน่ะ
โอ้โหร่างนี้เลยอ่ะ
ร่างเก่ามาก
สวยมาก
ร่างที่ไม่สามารถกลับคืนมาอีกได้
กลับไปได้ถ้าน้องตั้งใจจริงๆไม่มีอะไรที่น้องจะทำไม่ได้งดงามมากจริงไหมคะคุณผู้ชมถ้าน้องหมิวสวยงดงามกด1สวยงดงามยิ่งยิ่งขึ้นกด2สวยที่สุดรักหมิวมากๆกด1 2 3ค่ะ
โอเคค่ะกด4เมื่อกี้มีคนที่ดูรายการ
ไม่มีแล้วกดแค่3
The Queen บอกว่าโหตัวจริงก็ไม่อ้วนนะคะในทีวีอ้วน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 
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี KPN
ต้องบอกว่า The Queen เรานี่ต้อนรับแขกรับเชิญนับไม่ถ้วนเนาะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่
แล้วก็ทุกคนก็น่ารักหมดนำความสุขมาให้เรากันทั้งหมดเลย อยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่สวยๆนะคะนำความสุขมาแล้วแขกรับเชิญของเราก็นำความสุขนะคะแล้วก็ความสนุกสนานเนี่ย
เรื่องสนุกสนานมาก
มาเยี่ยมรายการเราเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ
จำได้เมื่อต้นปีคุณตะวริศเข้ามาอัปเดตเรื่องงานแต่งงาน
ค่ะ
นะคะมาควงกันมากับภรรยาสาวเลย
ผมไปขอเขาแต่งงานที่ไอซ์แลนด์แสงเหนือ
โอ้
ใช่ครับ
โรแมนติก
นอกจากต้องให้เพื่อนจัดแจงแล้วยังต้องรอแสงเหนือด้วย
ลำบากเพราะมันมีเวลาของมันแล้วเดือนทั้งเดือนทั้งวัน
ใช่ ใช่ ไปที่นั่นน่ะวันแรกก็เจอแล้วแต่เราก็ต้องบอกเพื่อนอย่าพึ่ง ให้เขาตายใจก่อนของวงแหวนผมเก็บหมด
อ๋อไม่
แล้วก็คุณเอชุติมาอุ้ยควงแฟนหนุ่มอายุห่างกว่ากัน20 ปี
ใครจีบใครคะพี่
พี่เอจีบเองค่ะ
เหรอ
เขาไปเดินแบบเขาอยู่ช่องหนึ่งใช่ไหมเขาเป็นแบบเป็นในแบบอยู่ช่องหนึ่งเป็นเขาเรียก
อ๋อเป็นในแบบทำงานในวงการอยู่แล้วเหรอคะ
ตำแหน่งอะไรนะ smart boy
อ๋อ
อยู่ช่องหนึ่ง เราไปหาคนที่จะมาถ่ายโฆษณาแล้วก็นั่งดูอุ้ยเด็กคนนี้หน่วยก้านดีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะรู้จักเพื่อติดต่อมาถ่ายโฆษณาเราก็ได้เปอร์เซ็นต์ถูกปะ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วก็ติดต่อมาตลอดเด็กคนนี้ก็เล่นตัวแล้วก็บอกน้องพี่มากินข้าวกันไหมพี่จะต้องมาดูตัวต้องคุยไม่ว่างไม่ว่างตลอดโทรทีไรมีเสียงผู้หญิงไอ้จิ๊ดตลอดเลยอะ
แล้ว
8 เดือนแล้วไม่ได้เจอเลยอะจริงๆ
เดี๋ยวใน8 เดือนนั้นพี่ชอบเขาแล้วยังคะ
ก็ชอบคุยกันทุกวันเลยอะวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยทุกวัน
อ๋อ อ๋อ
แล้วคนนี้อีกคนที่ฉันชอบมากใจนักเลงคือทำศัลยกรรมตรงไหนผ่าตัดอะไรยังไงบอกหมดคุณส้มเช้งสามชา
ครั้งแรกใช่ไหมคือทำแล้วพอเรารู้สึกว่าเราดีขึ้นเนี่ยเราบอกเป็นวิทยาทาน
ค่ะ
เพราะว่าหลาย ๆคนอาจจะแบบว่าไม่พร้อมเรื่องเงิน
ค่ะ
หลาย ๆ คนก็อาจจะพร้อมเรื่องเงิน แต่ว่าไม่รู้จะไปหมอไหนดีอะไรเงี้ยเราก็แนะนำถ้าหากคุณพร้อมเรื่องเงิน
ไม่รู้จะไปไหน
แล้วไม่ต้องกลัวผิดพลาดเงี้ยไปที่ที่เราแนะนำให้รับรองคือไม่ผิดพลาดแน่นอน
สวยครบจบที่เกาหลีเขาเน้นอย่างนี้เลย
ถูกต้องสวยครบจบที่เกาหลี
แล้วก็คนนี้ เธอคือสาวงามในตำนานนะคะ จะบอกว่าเป็น 2,000 ปีไม่ได้ดิฉันให้ไปเป็นแบบเป็นหมื่นปีเลยอะ
จริงค่ะ
พี่ตั๊กมยุรา
ก็สวยเหมือนเดิมหน้าเด็ก
ผู้ชายผู้หญิงมันก็มีวอกแวกบ้าง
ผู้หญิงไม่วอก
ไม่เลย
พี่ไม่เคยวอก
พี่มองผู้ชายใครหล่อบ้างไหมอะ
ไม่
นอกจากสามีพี่เหรอคะ
เรารักเขาอะ อย่าไปพูดนะห้ามพูดห้ามพูดพูดแล้วกลายเป็นของตายจริงๆพี่ก็คนโบราณโบราณ
มีคนหล่อหล่ออายุหรือเด็กอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลยค่ะพี่
ไม่คิดอ่ะ
ไม่วอกแวกเลยพี่ตั๊กนี่คือแบบ
ไม่มองไม่มองพี่กลัวอะไรรู้ป่ะพี่สมมุติเกิดพี่ไปมีเด็ก
กลัวเด็กไปบอกใครอะเหรอ
เดี๋ยวเกิดมีอะไรกันพี่ก็อาย
คิดถึงมีอะไรกันหนูคิดแค่ หนูบอกแค่ให้มอง
แอบชอบ
หนูไม่ได้คิดถึงมีอะไรกันเลย
อีกคู่หนึ่งที่น่ารักมากนะคะ เป็นคู่ซีคู่กัดคุณพจน์อานนท์แล้วก็คู่ซีคุณเอิร์กพรหมพรเนาะโห ในความรักก็มีความกัดค่ะสนุกสนานมากเลยทีเดียว
อุ้ยไม่จริงค่ะไม่จริง ไม่ได้สนิทแค่ถูกบังคับให้มาทำงานร่วมกันเขาก็อยากสนิทกับเอิร์กแต่เอิร์กไม่อยากสนิทกับเขา
แต่ดูเหมือนคนละสไตล์นะ
อย่างแรงค่ะพี่หมิว
นาย
และอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ มีทั้งความอบอุ่น แต่ในความอบอุ่นมีปัญหามีเรื่องราวต่างๆ และนำมาคุยกันกับรายการเราคุณพีททองเจือและครอบครัว
ไอภาวะซึมเศร้าหรือสิ่งต่างๆ ที่เจอกันเนี่ยที่บอกว่าถึงขั้นที่ว่าอยู่ด้วยกันบางทีก็ทะเลาะกันง่ายกระทบกันง่ายอย่างนั้นเป็นจริงไหมคะ
จริงค่ะ เพราะว่าอย่างที่เจงบอกมันเหมือนเสียความมั่นใจในตัวเองแล้วไม่คิดว่าตัวเองมีคุณค่าพอเราอยู่กับเขาเจงยังคิดตลอดว่าเจงไม่เหมาะกับเขาเจงแบบไม่โอเคคือไม่เขาน่าจะเจอคนที่ดีกว่าเจงนั่นคือแบบเคยร้องไห้ขอบอกเลยว่าเราเลิกกันเถอะ
แล้วนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีน้องฉัตรกับเทคนิคการแต่งหน้าขั้นเทพ
คือจะแหกตา
วิธีการเขียนอายไลเนอร์ก็คือค่อยๆเขียนตัวนี้ครับใต้ขนตาเห็นไหมฮะแล้วเวลาเราเขียนก็คือค่อยๆเส้นต่อเส้น อย่าเขียนแบบว่าทีเดียวแรงๆ เพราะว่ามันจะทำให้ตาเราเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้
จากนั้นก็มีคุณนัทมีเรียกับคุณอ้ำมาอัปเดตชีวิตรักของเขา
ค่ะ
แล้วก็ควงกันมาครั้งแรกคู่แม่ลูก
ใครนะ
พี่แอนสี่เหลี่ยมกับน้องนนนี่
ใช่
กลับมาจากอังกฤษใหม่ๆเลยตอนนั้นนะคะ
ตอนแรกน้องนนนี่มีประหม่านะ
ใช่
นิดนึงนิดนึง
แล้วก็ต่อมาก็คุณ
สุนารี
ใช่ใบหวยด้วย
เหรอ
ถูกด้วย แล้วก็สุดท้ายก็เป็นอ่านภูวนาถแล้วก็ครูอ้วนมณี
ค่ะ
ค่ะ
นะมากันอุ้ยหลากหลายต้องบอกว่า The Queen เรานี่ต้อนรับแขกรับเชิญนับไม่ถ้วนเนาะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่
แล้วก็ทุกคนก็น่ารักหมดนำความสุขมาให้เรากันทั้งหมดเลย เอ๊ะน้อง
ค่ะ
เราเจอแขกรับเชิญเนี่ยย้อนหลังกันไปแล้วนะแขกรับเชิญของเราวันนี้ล่ะ
แขกรับเชิญของเราวันนี้อุบไว้ก่อน
แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าท่านอยู่ในวงการนี้มานาน แล้วก็เล่นมาแล้วทุกบทบาท แล้วทุกบทบาทเนี่ยต้องบอกเป็นหนึ่ง ไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียวค่ะ
แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะต้องบอกว่าท่านอยู่ในวงการนี้มานานแล้วก็เล่นมาแล้วทุกบทบาทแล้วทุกบทบาทเนี่ยต้องบอกเป็นหนึ่ง ไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียวค่ะวันนี้มาอยู่กับเราแล้วเนาะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะหมู
สวัสดีค่ะเพื่อนหมู
สวัสดีครับ จ้าน้อง
ขอโทษขอโทษ <laughs> บอกยิ่งเจอยิ่งหนุ่มจริงๆตรงเนี้ย
มากค่ะ
ไม่ต้องถาม
ขอบคุณ
พี่หมูพี่หมูเนี่ยฉายาหนึ่งนะหนูงงเลยอ่ะเขาบอกว่าพี่หมูเนี่ยเป็นพ่อทุกสถาบันพี่เป็นเด็กช่างหรือว่าอะไรยังไงวะ
จ้า เออ <laughs> มีอยู่ช่วงหนึ่งก็เล่นทุกช่องอ่ะคนก็เลยนะ
ค่ะ
แซวเราอ่ะ
เพราะเราเล่น
พร้อมกัน
เป็นพ่อหรือเปล่า
เป็นพ่อพระเอกแล้วก็ดันพระเอกแบบ3ตัวซ้อนๆอะไรเงี้ยฮะบทมันซ้อนๆกันแล้วก็บางทีจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย
อ๋อก็ตอนเป็นหนุ่มๆอ่ะก็เป็นพระเอกเอง
นะ ครับ
พระเอกใช
ครับ
เล่นไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่องเพราะว่าอยู่วัยนี้ก็เป็นพ่อพระเอก
่ พ่อพระเอกพ่อนางเอก
สักเกือบทั้งหมดวงการแล้วมั้ง
อือฮึ
หมดละ
มีไหมว่าเล่นเล่นไปแล้วเด็กเขาบอกพี่ครับผมไม่อินเลยอ่ะ
เออ
อยู่กับพี่แล้วผมว่าไม่ได้อ่ะผม
ว่า
พี่ดูไม่เป็นพ่ออ่ะ
นะ
เป็นพี่ชาย
เออ
เมื่อวานหนิงปณิตาดิแหมมันตั้งกวนนั่งอยู่เป็นกวนเลยเราก็เดินผ่านเรียกนี่น้องน้องน้อง น้องมีแฟนยังอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยมันแซวแหมมันก้าวร้าวนะเดี๋ยว
เออ
ไม่
นี้
ไหนอย่างเงี้ยต้องบอกว่าอย่างเงี้ยต้องถือว่าไม่ก้าวร้าวเขาชื่นชม
ถือเป็นการสรรเสริญ
พี่หมู เนอะพี่หมูอายุเท่าไหร่อะคะถามจริง
ค่ะ
ปีนี้64แล้วนะ
หุย
นะ
คุณพระจริงเหรอคะ
64 64
อุ้ยดูผิวหน้าดี
ก็เป็นคนที่อาวุโสแล้วนะก็คนแก่แล้วอะก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณตัวเองอะนะฮะ
นี่ทีมงานแบบอะไร
ทีมงานตื่นเต้นเออ
มันจะสั่งคัด บอกจริงเหรอ64ไม่ใช่มั้งเฮ้ยอะไรเถียงกันใหญ่เลย
เออ
ปีนี้64แล้วพอปีใหม่นี่ก็จะย่างเข้าสู่ 65จะว่าไปแล้วก็คือคนแก่คนหนึ่งเลย
65
โอ้
นะคนแก่เลยนะเพราะว่า
จริงๆถ้าเป็นสมัยก่อนนะ
ใช่นะครับก็ต้องขอบคุณคำคำหนึ่งก็คือว่าคำว่าใส่ใจไปดูภาพได้เลยเมื่อประมาณสัก2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยไม่ใส่ใจตัวเองเนี่ยภาพนี้
อืม โอ้
ก็จะเห็นว่าหมองคล้ำแล้วก็หน้าโทรม
ไม่อยากเชื่อว่าเป็นคนเดียวกันเลยค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นใต้ตาหน้าผากแล้วก็ร่องแก้มเนี่ยเห็นไหมพาดยาวมาถึงเหนียงเลย
ใช่เหรอคะเนี่ย
เห็นไหมฮะ
โอ้โห
ตอนนั้นน่ะเรียกว่ามันเป็นริ้วรอยที่มาตามวัยก็เรียกว่าทำใจแล้วนะคิดว่า
ค่ะ
ปล่อยมันไปจนกระทั่งวันหนึ่งไปเจอน้องปุ๋ยนิทัศน์นะครับก็เลยแนะนำเซรั่มไตรราจีน่า
ค่ะ ดังมาก
อ๋อ
บอกว่าให้มากอบกู้ผิวโทรมๆบอกพี่หมูว่าดูแลสุขภาพตัวเองดีๆแต่ผิวพรรณไม่ผ่านเลยนะครับเขาเอาเซรั่มตัวนี้มาให้ใจก็ไม่เชื่อนะแต่ก็รับกลับบ้านนะ <laughs> เอากลับไปให้ภรรยากับลูกสาวใช้น่าจะเหมาะกว่า
อ๋อ
ปรากฏว่าพอกลับไปถึงบ้านปุ๊บภรรยาบอกว่าเขาสั่งซื้อมาเป็น10 กระปุกแล้ว
อ๋อ
ก็เท่ากับว่าเขาสแกนมาแล้ว
ค่ะ
ผมก็ต้องใช้สิ character ของเซรั่มกระปุกนี้ก็คือว่านี่แบรนด์เนี้ยเห็นไหมเทลงมาแล้วเนี่ยไม่หกแสดงว่าเขาเข้มข้นแต่เขาไม่เหนียวเหนอะหนะนะเวลาทาก็จะซึมเข้าไปสู่ผิวไวมากช่วงแรกที่ใช้นะตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าจับหน้าตัวเองอะหน้านุ่ม
เดี๋ยว
จากภาพแรกที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับมันจะเห็นได้ชัดเจนเลยไม่ว่าจะเป็นใต้ตาร่องแก้มตีนกาหน้าผากและดูตื้นขึ้นวันนี้อยากเชิญชวนคุณผู้ชมมาใส่ใจดูแลนะครับเตรียมโทรมาที่1577หรือ
ค่ะ อืม
LINE @ไตรจีน่า100 สาย1 ปีมีครั้งเดียวเป็น box set ไตรจีน่า1กระปุกใหญ่แล้วก็1กระปุกใหญ่แล้วก็เป็นหัวน้ำหอมจากประเทศอังกฤษเป็นเซรั่มพกพาอีก2รวมแล้วทั้งหมด 5 ชิ้น
ห้าชิ้น
7,800 คือราคาเต็มแต่จ่ายเพียง 2,900 บาทเท่านั้นเองครับส่งฟรีรูดบัตรได้นะครับของถึงมือแล้วค่อยเก็บเงินปลายทางก็ได้หรือถ้าหากว่าท่านใดนะครับยังไม่ตัดสินใจโทรศัพท์ไปล็อกสิทธิ์ก่อนได้เลยครับที่1577อย่างผมเนี่ยใช้ต่อเนื่องติดต่อกันมาแล้วเนี่ย2 ปีพีคมากเลยมันได้ความใสกระจ่างพอใจมากๆเลยสำหรับผิวในวัย64
โอ้ พูดอย่างนี้เหมือนตบหน้าหนูเลยอะแล้วต้องบอกว่าในวงการไม่ได้มีแค่พี่หมูดิลกนะคะมีใครบ้างนะพี่หมูที่ใช้
ก็มีคุณบุ๋มปนัดดานะครับคุณปานธนพรคุณปุ้ยวิมลวรรณแล้วก็คุณนีโน่เมธินี
โอ้โหผิว พี่คะหมดค่ะหมด100 สายแล้วค่ะพี่เอาไงคะ
ขอเพิ่มได้ไหมคะ
ต้องเพิ่มครับเพิ่มเพราะ
นั่นไง
มีครั้งเดียวนะครับเอาละครับเราเปิดให้นะครับอีก100 สายครับเปิดให้อีก100 สายเท่านั้นนะครับไม่เพิ่มแล้วนะครับ1577หรือแต่ละจีน่านะครับ box set วันนี้นะครับ1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่แถมหัวน้ำหอมนะครับแล้วก็พกพาอีก2นะครับทั้งหมด
ห้าชิ้น
5 ชิ้น จ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นเองนะครับเซตนี้ใช้ได้เฉลี่ยถึง3 เดือนตกวันละไม่ถึง35 บาทนะครับ
ต้องบอกว่าโปรดีๆอย่างนี้รีบโทรเลยนะคะ1577นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่หมูมากมีของดีๆมีโปรดีๆมาฝากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจากมิลินแล้วก็เคสเปซค่ะ
จะปีเก่าปีใหม่ยังไงก็ฝากไปชมนะคะ The Queen Uncut ที่ Guts Channel กันด้วยหรือจะชมย้อนหลังก็ได้นะคะความสุขรอคุณอยู่แน่นอนค่ะวันนี้ลากันไปก่อนเนาะ
ค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่คร
ะ สวัสดีปีใหัม่ค่
บ
ใหม่ค่ะ
ะ